นางเงือกผู้กล้ากับปีศาจใต้ทะเล การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วใต้ท้องทะเลลึกอันเงียบสงบมีอาณาจักรเงือกชื่อว่าคอรัลลิสที่เต็มไปด้วยแสงสีจากปะการังและปลาน้อยใหญ่ นางเงือกน้อยชื่อว่ามารีนาอาศัยอยู่ที่นั่นเธอเป็นนางเงือกผู้ใจดีและรักการผจญภัย วันหนึ่งมารีนาได้ยินข่าวลือจากปลากระเบนว่า ปีศาจทะเลชื่อคราเคนมอกำลังออกอาละวาดมันปล่อยหมอกดำที่ทำให้น้ำทะเลขุ่นมัวและจับสิ่งมีชีวิตในทะเลไปขังในถ้ำมืด มารีนาไม่อาจทนเห็นทะเลบ้านเกิดของเธอตกอยู่ในอันตราย เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับคราเคนมอ ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำลายท้องทะเลนี้ มารีนาพูดในใจพร้อมถือไข่มุกวิเศษที่มีพลังแสงสว่างซึ่งแม่มดแห่งท้องทะเลให้เธอมา มารีนาแหวกว่ายผ่านน้ำทะเลขุ่นมัวจนมาถึงถ้ำของคราเคนมอ มันเป็นสัตว์ทะเลยักษ์ที่มีหนวดใหญ่มากมายและตาสีแดงเพลิง เจ้ากล้ามาที่นี่ทำไมเจ้าตัวเล็ก คราเคนมอคำรามข้ามาเพื่อหยุดเจ้า คืนอิสระให้แก่สิ่งมีชีวิตในทะเลซะ มารีนาตอบอย่างกล้าหาญ คราเคนมอหัวเราะเสียงดังงั้นก็ลองดูสิ มันพยายามจับตัวเธอด้วยหนวด แต่ด้วยความว่องไวมารีนาหลบหลีกและใช้ไข่มุกวิเศษเปล่งแสงสว่างไสว แสงนั้นทำให้หมอกดำจางหายคราเคนมอร้องด้วยความเจ็บปวด อาแสงนี้กำลังเผาข้า มารีนาตะโกนว่าแสงนี้มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ หากเจ้าสัญญาจะไม่ทำร้ายทะเลอีก ข้าจะหยุดแสงนี้ คราเคนมอลังเล แต่สุดท้ายมันก็ตอบว่าข้าสัญญาข้าจะไม่ทำลายท้องทะเลอีกต่อไป ด้วยคำสัญญานั้นมารีนาจึงหยุดแสงและคราเคนมอค่อยๆละลายความมืดในจิตใจของตน มันกลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สงบสุข และช่วยฟื้นฟูความสมดุลให้กับท้องทะเล ตั้งแต่นั้นมาท้องทะเลก็กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง มารีนากลายเป็นนางเงือกที่ทุกคนในคอรัลลิสนับถือ และคราเคนมอก็เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ ทั้งสองช่วยกันดูแลท้องทะเลให้สงบสุขตลอดไปจบบริบูรณ์